ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับกองทุนคู่เงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.95% ต่อปีนะครับ โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับ คือต้อง เรียกว่า มีการซื้อหรือฝากกองทุน ด้วยนะครับ ฝากกองทุนด้วยแล้วก็สามารถที่จะมาฝากเงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือนนะครับ โดยรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญนี้นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน 2568 สำหรับบุคคลธรรมดาที่ลงทุนในกองทุนรวมตามที่ธนาคารกำหนด และเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ โดยฝากเงินไม่เกิน 50% ของเงินลงทุนนะครับ และทำการฝากภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ซื้อกองทุนนั่นเองนะครับ โดยรายละเอียดของแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับ เปิดให้บริการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ไปจนถึง 30 เมษายน 2568 สำหรับประเภทบุคคลธรรมดาที่ลงทุนในกองทุนรวมตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ และเปิดบัญชีผ่านทางสาขาของธนาคาร ผู้ลงทุนสามารถรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ โดยมีจำนวนเงินฝากและเงินลงทุนขั้นต่ำดังต่อไปนี้นะครับ เงินฝากประจำพิเศษตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป สูงสุดไม่เกิน 50% ของจำนวนเงินที่ลงทุนในกองทุนรวม สูงสุดต่อรายไม่เกินนะครับ 30 ล้านบาท นับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภท ยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ และบัญชีเงินฝากประจำพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝาก ลงทุนในกองทุนรวมตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ และรายชื่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดเผยนะครับ ว่ารายชื่อเป็นอย่างไร ชื่อบัญชีนะครับเงินฝากประจำพิเศษ และชื่อบัญชีผู้ซื้อกองทุนรวมต้องเป็นชื่อเดียวกันเท่านั้นไม่รับบัญชีร่วมทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบัญชีและบัญชีหรือบัญชีเพื่อบัญชีโดย เปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษได้เฉพาะสาขาที่ซื้อกองทุนรวมเท่านั้น โดยนำหลักฐานสำเนาเอกสารคำสั่งซื้อกองทุนรวมมาแสดงต่อธนาคารในวันที่เปิด บัญชีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ในการเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษภายในระยะเวลา 7 วันทำการ นับจากวันที่ซื้อกองทุนรวมเท่านั้น และสามารถฝาก เพิ่มเงินนะครับได้ 1 รายการ กรณีต้องการฝากเงินมากกว่า 1 รายการต้องทำการรายการฝากในภายในวันเดียวกัน ผู้กองทุนรวมทำความเข้าใจหน้าสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการลงทุน ศึกษาข้อมูลหนังสือชี้ชวนสำคัญนะครับ อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.05% ถึง 1.45% ต่อปี จากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับประจำพิเศษ 3 เดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอัตราดอกเบี้ยนะครับพิเศษมันมีอะไรบ้างกรณีเงินลงทุนนะครับจำนวน 1 ล้านถึง 4.99 ล้านบาท นะครับจำนวนเงินฝากสามารถฝากได้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 2.5 ล้านบาทก็คือ ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยฝากได้ไม่เกิน 50% ของเงินที่ลงทุน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.95% จำนวนเงินลงทุนนะครับ5ล้านนะครับมากกว่า5ล้านถึง9ล้าน 9.99 ล้านนะครับจำนวนเงินฝากได้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 5 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.75% เงินลงทุนมากกว่า 10 ล้านบาทนะครับจำนวนเงินฝากตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ย 2.95% นั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากนะเดี๋ยวมาดูกองทุนคร่าวๆกองทุนมันมีเยอะมากนะครับมีตั้ง5หน้าเนี่ยมี4หน้านะเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูคร่าวๆว่ากองทุนมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับไล่ไปนะกองทุน นะอันนี้คือรหัสกองทุนชื่อย่อกองทุนนะครับสามารถดูได้นะค่าธรรมเนียมการขายดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูกองทุนได้เลยนะครับ เพราะบางคนซื้อกองทุนเอาไว้ใช่ไหมนะครับจะได้ใช้สิทธิ์ตัวเงินฝาก ประจำนะครับฝากแค่3เดือนเองอัตราดอกเบี้ยไม่ธรรมดา นะครับมีทั้งหมด237กองทุนนะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากธนาคาร ไทยเครดิตมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถที่จะไปฝากนะครับ ธนาคารไทยเครดิตได้หรือโทรสอบถาม 02 697 5454 นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ